มีดอาคม บ้าจริง หนีไปได้อีกแล้ว ณ หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ซึ่งรายล้อมไปด้วยป่าไม้น้อยใหญ่ที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพปลูกข้าวทำนา จับกบจับปลาล่าสัตว์ หากินอย่างเรียบง่าย พึ่งพาอาศัยอยู่กับธรรมชาติ และในหมู่บ้านแห่งนี้มีสองยายหลาน ปลูกบ้านแยกห่างออกมาทางท้ายหมู่บ้าน ยายดวงกับหลานสาว เดือนอาศัยอยู่ด้วยกันสองคน สองยายหลานมีฐานะที่ยากจน เก็บผักเก็บหญ้า หาปูหาปลาเป็นอาหารประทังชีวิต ยายดวงมักป่วยกระเสาะกระแสะ ไม่มีเรี่ยวแรงอยู่เสมอ เดือนผู้เป็นหลานสาว แม้จะหน้าตาสะสวย แต่ก็มีสภาพพ่ายผอมทรุดโทรม เหมือนคนขาดสารอาหาร สองยายหลาน ต่างคอยดูแลซึ่งกันและกัน ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงียบๆ มักไม่ค่อยสุงสิงกับใครถ้าไม่จำเป็น แต่ก็มีคนในหมู่บ้าน ไอ้แก้ว เด็กหนุ่มอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเดือน มักเข้ามาหา แวะเวียนข้องเกี่ยวกับสองยายหลานผู้รักสันโดษ ไอ้แก้ว แม้จะไม่ใช่คนที่มั่งมี แต่ก็มักจะนำพืชผักผลไม้ หรือแม้แต่สัตว์ที่จับหามาได้ มาแบ่งปันสองยายหลานอยู่เสมอ ด้วยเพราะมีความเห็นอกเห็นใจ สองยายหลานที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก และด้วยความที่ตนเองนั้น แอบชอบเดือน หลานสาวของยายดวง มาตั้งแต่เล็กจนโต แต่แล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้นในหมู่บ้าน ในกลางดึกคืนหนึ่ง ทิดจ้อย คนในหมู่บ้าน ได้เกิดปวดท้องหนักขึ้นกระทันหัน จึงได้ลุกรีบเดินไปยังห้องส้วมที่อยู่นอกบ้าน และเมื่อเดินจนใกล้จะถึงในระยะสองเมตร ทิดจ้อยก็ต้องพบกับความประหลาดใจ เมื่อมีแสงไฟสีเขียวสว่างวูบวาบ ลอดออกมาจากห้องส้วม ด้วยความสงสัยว่าดึกดื่นป่านนี้ ใครกันที่มาเปิดไฟเล่นในห้องส้วม ทิดจ้อยจึงรีบเดินเข้าไปเปิดประตูห้องน้ำ และเมื่อเพ่งไปยังต้นตอของแสง ก็ถึงกับตกใจอย่างสุดขีด ทิดจ้อยตกใจล้มผงะถอยหลังทำตัวไม่ถูกและเผลอถามออกไปอย่างไม่มีสติ อะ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  อร่อยไหม
อืม อร่อย
ตกตอนเช้าทิดจ้อยได้รีบออกไปหาผู้ใหญ่บ้านเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ให้ผู้ใหญ่ฟังผู้ใหญ่และลูกชายคนเดียวกระดกศักดิ์รวมถึงทิดจ้อยได้มีความเห็นตรงกันว่าน่าจะเป็นผีกระสือที่แอบมากินสิ่งปฏิกูลในห้องส้วม ไอ้จ้อยเอ็งได้เห็นหน้าของผีกระสือไหม ผู้ใหญ่ข้ามัวแต่ตกใจและมันก็มืดมากข้าเลยไม่ทันได้สังเกตว่ามันเป็นใคร ผีกระสือมันเพิ่งกินขี้ไปเมื่อคืนข้าว่ามันน่าจะยังหลงเหลือกลิ่นในปากของมันอย่างแน่นอน พ่อแล้วถ้าผีกระสือมันแปรงฟันไปแล้วล่ะถึงมันจะแปรงฟันไปแล้วแต่มันก็น่าจะยังหลงเหลือกลิ่นขี้จากในกระเพาะลอยออกมาตามลมหายใจของมันอย่างแน่นอนกระดกศักดิ์ลูกพ่อภารกิจนี้พ่อฝากเองด้วย และแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ได้ประกาศให้ทุกคนในหมู่บ้านมารวมกันพร้อมกับแจ้งข่าวว่ามีคนพบเห็นผีกระสือในหมู่บ้านและสืบเสาะหาว่าใครเป็นผีกระสือโดยให้ผู้หญิงที่ต้องสงสัยในหมู่บ้านออกมาให้กระดกศักดิ์ลูกชายคนเดียวของผู้ใหญ่บ้านตรวจสอบเริ่มจากเองก่อนเลยนางองอ้าปากแล้วหาหาออกมา
ผู้ใหญ่ เมื่อวานนี้ฉันไม่ได้อยู่บ้าน ฉันกับผัวออกไปรับยายเป็นอัมพาตที่ต่างจังหวัดมาอยู่ด้วย เพิ่งกลับมาถึงหมู่บ้านตอนเช้านี่เอง
กูไม่สนนางโองกูเลือกมึงแล้วมึงต้องหาหาออกมาให้กระดกศักดิ์มันเช็คดู เอาละอย่ามัวเสียเวลาเริ่มเลย นางสร้อย นางแหวน นางกำไลเดี๋ยวก่อนพ่อ ไม่นะไม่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  อีดอกเลือใส่กูเพิ่งกินถั่วต้มมาค่ะ เป็นไงมั่งกระดกศักดิ์ลูกพ่อมีใครน่าสงสัยว่าเป็นกระสือบ้างไหมพ่ออีพวกนี้ทุกคนเป็นกระสือ
กระสือบ้านมึงสิ ไอ้ฉับ
สงสัยวิธีนี้จะไม่ได้ผลเอาละถ้างั้นแยกย้ายกันก่อนแล้วก็ระวังตัวกันให้ดีอย่ากลับบ้านกันดึกดื่นมืดค่ำและอย่าออกไปไหนตอนกลางค่ำกลางคืนถ้าเกิดเหตุอะไรให้รีบแจ้งข้าทันที
ยาย ข้ารู้แล้ว รีบกลับกันเถอะ
ในขณะที่ยายดวงกับเดือนกำลังจะมุ่งหน้ากลับไปยังบ้านอยู่นั้น ไอ้แก้วเด็กหนุ่มในหมู่บ้านที่แอบชอบเดือนมาตั้งแต่ยังเล็กจนโตก็ได้เดินเข้ามาหาทั้งสอง อ้าวเดือนยายดวงออกมาด้วยเหรือจ๊ะปกติเห็นไม่ค่อยสุงสิงกับคนในหมู่บ้านเลย
ไอ้แก้วถอยไปกูกับยายจะกลับบ้าน
หูยเดือนเย็นชาเย็นชาแบบนี้แวะไปกินชาเย็นกับพี่ก่อนไหมชาเย็นอร่อยดีแต่พี่อร่อยกว่า
ไอ้แก้วมึงกับกูรุ่นเดียวกันมึงไม่ใช่พี่กูนี่มึงกำลังอ่อยกูอยู่เหรอ
เดือนเราเป็นคนชอบอ่อยนะ อ่อยมองเธอแบบแบบแอบมองเธอบ่อยๆ เดือนรู้ไหมถ้าเราเลือกเกิดได้เราอยากเกิดเป็นขนจมูกของเดือน
ทำไมวะ
เราจะได้อยู่กับเดือนทุกลมหายใจไง สงสัยจะอารมณ์ดีกันแล้วงั้นเดี๋ยวเดินไปส่งที่บ้านนะจ๊ะ ไอ้แก้วได้เดินไปส่งยายดวงและเดือนพร้อมกับชวนเดือนพูดคุยไปด้วยระหว่างทางเดือนนั้นได้แต่ฟังและยิ้มบ้างไม่มีการสนทนาตอบโต้กับแก้วจนในที่สุดก็มาถึงบ้านของสองยายหลาน เออเดือน
มีอะไรอีก
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลตัวเองด้วยนะไม่อยากให้เดือนเป็นอะไรเลยนอกจากเป็นของเรา
ไอ้แก้วมึงนี่มันไร้สาระจริงๆ
เดือนสาระเดียวที่เรามีตอนนี้ก็คือสารภาพว่ารักเธอ
มึงกลับไปได้แล้วเอามุกเสียวๆของมึงกลับไปด้วย
ไม่เป็นไรวันนี้ยังไม่เปิดใจวันหน้าก็เอาใหม่ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น
ไอ้แก้วมันพยายามดีนะมันหยอดเอ็งมาตั้งแต่เด็กจนโตเลยเอ็งไม่ใจอ่อนกับมันมั่งเลยเหรอวะนางเดือน ยายก็รู้นี่จ๊ะว่าเราสองคนไม่ควรไปสนิทชิดเชื้อหรือยุ่งเกี่ยวกับใครเลย
ในช่วงเวลาพลบค่ำของวันนั้นเสียงฟ้าร้องครืนครืนดังขึ้นมาอย่างไม่ขาดสายสายฝนได้ร่วงโปรยปรายลงมาอย่างหนัก เสียงกบเขียดร้องเรียกหากันระงมทั่วทั้งหมู่บ้านและท้องทุ่งนาได้ปลุกให้นักล่ากบเขียดจากไอ้แก้วลุกตื่นขึ้นมาจากการนอน <laughs> ร้องอ่อยกูซะขนาดนี้ถ้ากูไม่ลุกออกไปหากูก็หมาสิวะ ดีเลยถ้าจับได้เยอะๆเอาไปฝากเดือนกับยายดวงด้วยดีกว่า แต่เอ๊ะวันนี้ผู้ใหญ่บอกว่าอย่าออกไปไหนตอนกลางค่ำกลางคืนนี่หว่า ไอ้แก้วได้คิดทบทวนถึงสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านได้ประกาศบอกแต่ด้วยเสียงกบเขียดที่ร้องเรียกขานกันอย่างระงมทำให้ไอ้แก้วได้ตัดสินใจฝืนคำเตือนของผู้ใหญ่บ้าน ผีกระสือเหรอวะไร้สาระเกิดมาจนหมาเลียตูดไม่ถึงยังไม่เคยเห็นสักตัวเลย พูดจบไอ้แก้วก็ได้สวมไฟฉายสะพายตะข้องเดินออกจากบ้านมุ่งหน้าฝ่ายหยัดฝนไปยังทุ่งนาเพื่อออกหาจับกบเขียดที่ร้องระงมกันทั่วทั้งบริเวณ เมื่อมาถึงไอ้แก้วก็ไม่รอช้าส่องไฟฉายไปตามทุ่งนาเพื่อหาแสงสะท้อนจากตากบเขียดพร้อมกับย่องเข้าไปตะคุบจับและเก็บใส่ตะข้อง ไอ้แก้วได้จับกบและเขียดตัวแล้วตัวเล่าจนได้เต็มตะข้องเมื่อหากบเขียดได้มากพอแล้วไอ้แก้วก็ได้เดินไปตามคันนามุ่งหน้าเดินกลับไปยังบ้านแต่ระหว่างทางเดินนั้นก็ได้เหลือบไปเห็นดวงไฟสีเขียวกำลังส่องสว่างอยู่กลางทุ่งนา บ้าหรือเปล่าวะไฟส่องกบใครเขาใช้แสงสีเขียวกันปวดตาชิบหายแต่ไปทักทายหน่อยดีกว่าเผื่อเป็นคนบ้านเดียวกัน เมื่อคิดได้ดังนั้นไอ้แก้วก็ได้เดินมุ่งหน้าไปยังดวงไฟที่กำลังส่องสว่างอยู่กลางทุ่งนาหวังทักทายตามประสาคนหากบเขียดเหมือนกัน เอาว่าไงเซียวจับกบได้เยอะไหมถ้าแถวนี้ไม่เยอะลองไปดูตรงโน้นสิกบเพียบ แต่เมื่อไอ้แก้วเดินมาถึงในระยะสองเมตรและได้สังเกตดวงไฟสีเขียวในระยะใกล้ๆไอ้แก้วก็ได้ขนลุกชูชันไปทั่วทั้งตัวเมื่อสิ่งที่เห็นนั้นคือหัวคนติดกับเครื่องในสดๆที่มีแสงสีเขียวส่องสว่างวูบวาบออกมา เมื่อเจ้าสิ่งนั้นได้ยินเสียงทักจากไอ้แก้วก็ได้หยุดชะงักและลอยขึ้นมาพร้อมกับหันหน้ามาหาอย่างช้าๆไอ้แก้วก็ถึงกับตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ยายดวงยายยายยายเป็นผีกระสือ
ฮะผีกระสือไหนอยู่ไหนวะ
ชัดมึงอย่ามาเนียน ไอ้แก้วได้รีบหันหลังเตรียมออกสตาร์ทวิ่งหนีแต่ทว่า ไอ้แก้วได้ตกใจล้มถอยหลังอย่างหวาดกลัวเมื่อสิ่งที่อยู่เบื้องหน้านั้นก็คือเดือนที่มีเพียงแค่หัวกับไส้พร้อมเครื่องในที่มีแสงไฟสีเขียวส่องสว่างวูบวาบออกมา เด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 ือนเอ็งก็เป็นผีกระสือ
ฮะ ผีกระสือ ไหน อยู่ไหนวะ
โถอีฉัดมุกเดียวกับยายมึงเลย ไม่อยู่แล้วโว้ย
ไอ้แก้วมันเห็นเราแล้ว อย่าปล่อยให้มันหนี
ไอ้แก้วได้ออกสตาร์ทวิ่งหนีไปตามคันนา แต่ทว่ากระสือยายดวงกับเดือนก็ลอยตามมาอย่างไม่ลดละ กระสือทั้งสองได้ลอยตามไอ้แก้วที่วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตจนใกล้ถึงตัว ไอ้แก้วที่จวนตัวจึงได้ล้วงจับกบที่อยู่ในตะข้องออกมาหวังขว้างใส่หัวกระสือทั้งสอง หัวขมำไปซะเถอะมึง เฮ้ยแดกไปเลยเหรือวะ
อืมหวานเจี๊ยบ
สวยแล้วไง เอาไปแดกซะ ตัวสุดท้าย
อีเดือน กูเป็นยายมึงนะ ก็ตัวสุดท้ายแล้วอะยาย ไอ้แก้วมารู้ตัวจริงของพวกเราแล้ว เราต้องรีบหนีออกจากหมู่บ้านเดี๋ยวนี้เลย
สองกระสือยายหลาน ยายดวง และเดือนได้รีบลอยกลับไปเข้าร่างที่บ้าน พร้อมกับรีบเก็บข้าวของเตรียมหนีออกจากหมู่บ้านอย่างรีบเร่ง แต่ทว่า ยายดวง อีเดือน พวกเองจะไปไหนกัน ทุกคนก่อนหน้านี้สักพักช่วงฝนเริ่มจะซา มีคนในหมู่บ้านของเรามาแจ้งข้าว่าเห็นผีกระสือ และรู้แล้วว่าผีกระสือมันเป็นใคร
ไม่เป็นไรนะอีเดือน อย่างน้อย เอ็งกับข้าก็ได้ตายไปพร้อมๆกัน ไม่ต้องอดอดอยากอยากๆหากินอย่างหลบๆซ่อนๆอีกต่อไปแล้ว ยาย
ผีกระสือก็คือ เป็นมึงจริงๆสินะยายตุ่มที่แอบไปกินไก่รวมถึงฆ่าไอ้ทิดจ้อยตอนฝนตกก่อนหน้านี้
<laughs> ช่วยไม่ได้ กูกะกินแค่ไก่ แต่มันดันมาเห็นหน้ากู คิดว่ากูจะปล่อยไว้หรือ ของอร่อยอร่อยทั้งนั้น นางโอง เป็นมึงสินะ คงแอบมาเห็นร่างกูตอนถอดหัว แล้วรีบไปบอกไอ้ผู้ใหญ่ละสิ กูอุตส่าห์คิดแผนหนีไอ้หมอผีมาที่หมู่บ้านนี้ มึงก็ยังสร้างปัญหาให้กับกูอีก ตอนแรกกูกะจะไม่ทำอะไรมึง เพราะเห็นเป็นหลาน แต่ตอนนี้กูขอจัดการให้หมดไปทั้งหมู่บ้านเลยก็แล้วกัน
และแล้วยายตุ่มก็ได้หยิบหัวของตนเองออกมาจากต้นคอ กลายเป็นผีกระสือที่น่าสยดสยอง
เอ็งไม่ได้บอกผู้ใหญ่หรอกเหรอไอ้แก้ว
ทุกคนยิงมันให้ตาย ผู้ใหญ่และคนในหมู่บ้านได้ระดมยิงปืนใส่ผีกระสือยายตุ่มเสียงดังกึกก้องสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งหมู่บ้านแต่ทว่าก็ยังไม่มีแม้แต่กระสุนนัดเดียวที่จะเจาะทะลุเข้าถึงหัวและลำไส้ของผีกระสือกระสือยายตุ่มได้หลบหลีกหากระสุนด้วยความรวดเร็วพร้อมกับแผดเสียงหัวเราะอย่างน่าสยดสยองจนกระทั่งกระสุนของผู้ใหญ่และทุกคนก็ได้หมดไป ชัดไว้ชิบหายเลยวะ ทันใดนั้นเองก็มีมือปริศนามาสะกิดไหล่ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ได้หันไปมองก็ถึงกับตกตะลึงอย่างสุดขีดปรากฏเป็นร่างยายตุ่มที่ไร้หัวกำลังเตรียมโจมตีผู้ใหญ่ พ่อ ชัดอย่าเข้ามานะมึงอาจารย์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  อะไรกันวะหมู่บ้านนี้ก็มีผีกระสือเหมือนกันเหรอ ยายดวง อีเดือน ก็เป็นผีกระสือ มึงจะช่วยมันทำไม มึงก็เป็นกระสือเหมือนกันกับกู มาช่วยกันจัดการคนในหมู่บ้านนี้ แล้วกินให้หมดกันดีกว่า
กูไม่เหมือนกับมึงเพราะกูไม่กินสัตว์เลี้ยงชาวบ้าน ไม่ทำร้าย และกินคน
ฟังแล้วจะอ้วกว่ะ แบบนี้สินะ มึงถึงป่วย และมีสภาพเป็นแบบนี้ คงแทบจะไม่ได้ออกหากินเลยละสิ ต้องคอยหลบๆซ่อนๆชาวบ้านพวกนี้ งั้นเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง มันจะไม่เหลือชาวบ้าน ให้พวกมึงต้องหลบอีกแล้ว ขวางกูอีกแล้วนะมึง งั้นก็ตายไปพร้อมกับพวกมันละกัน
ยาย
มึง ก็แค่กระสือขาดสารอาหารสองตัว กับของกินเดินได้อีกจำนวนหนึ่ง มันจะมีปัญญาทำอะไรได้วะ <laughs> ตัวกูจัดการมันซะ สิ้นคำสั่งร่างของกระสือยายตุ่มก็ได้ง้างมือเตรียมจัดการกับไอ้แก้ว
ไอ้แก้ว
งั้นถ้าเป็นกูล่ะ พอจะมีปัญญาทำอะไรมึงได้ไหม มึงไอ้อาจารย์คง มาหลบอยู่ที่หมู่บ้านนี้เองหรือนั่นกระสือร้าย คราวนี้อย่าหวังว่าจะรอด กูก็เบื่อที่จะหนีมึงแล้วเหมือนกัน วันนี้ถ้ามึงไม่ตายก็กูม้วย ไม่รู้สินะ แต่กูน่าจะไม่ได้ตายวันนี้ว่ะ เฮียธนูเบรส ร่างกู คราวนี้ลาขาดแล้วนะนางกระสือร้าย เองสองคนคงไม่ได้ทำร้ายใครใช่ไหม
ในเมื่อทุกคนในหมู่บ้านรู้แล้วว่าข้าสองคนเป็นผีกระสือ พวกข้าคงต้องออกจากหมู่บ้านนี้ไปสินะ
อาจารย์คง คนกับผีสามารถอยู่ด้วยกันได้ไหม ไม่รู้สิ แต่แถวหมู่บ้านข้า คนกับผีก็อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบ คอยพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน บางทีสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ ยายดวง นางเดือน ถึงพวกเองจะเป็นกระสือ แต่เองก็ช่วยชีวิตข้าและคนในหมู่บ้านไว้ พวกข้าไม่มีหน้าไปไล่พวกเองหรอก แถมต้องขอบคุณพวกเองด้วยซ้ำ เดือน อย่าไปเลยนะ อยู่ที่หมู่บ้านนี้แหละ อยู่ด้วยกัน อยู่กับข้า
ไอ้แก้ว ไม่ใช่ว่าข้าไม่ชอบเอ็ง แต่ข้ากับยายเป็นผีกระสือ กินของโสโครก ของคาว เอ็งจะทนอยู่กับข้าได้เหรอ
เดือน ข้ารอให้เองหันมาชอบข้า ตั้งแต่เล็กจนโต ข้ายังทนรอมาได้ เรื่องแค่นี้มันเล็กน้อยมาก ถ้าเทียบกับความรู้สึกที่ข้ามีให้เอง เดือน ถ้าเองยอมใช้ชีวิตอยู่กับข้า ข้าสัญญาว่าข้าจะรักแต่เองคนเดียว และจะไม่ทำให้เองกับยายดวง ต้องทนหิว อดอยากอยู่แบบนี้
ไอ้แก้ว
เดือน Will you marry me? Yes.
ไอ้แก้ว ถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้ว เอ็งจะทำอะไรต่อไป
แน่นอนอยู่แล้วสิ มันก็จะต้อง พวกมึง เมื่อตะกี้ กูแม่งโคตรเท่เกิดมากูไม่เคยพูดอะไรคมๆและดูดีแบบนี้มาก่อนเลย เขินว่ะ หลังจากนั้นไม่นาน ไอ้แก้วก็ได้เปิดธุรกิจ รับจ้างดูดซ่วมกำจัดสิ่งปฏิกูลในหมู่บ้านด้วยกระสือ สองกระสือยายหลานก็ได้มีอาหารกินอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องคอยหลบๆซ่อนๆ และอดอยากเหมือนก่อนหน้านี้ สุขภาพของยายดวงและเดือนก็ดีขึ้นมาตามลำดับจนเป็นปกติ แถมยังมีเงินทองสำหรับการสร้างครอบครัวของไอ้แก้วและเดือนต่อไป